นี่นะครับจะใส่ น้ำยา flushing เครื่องยนต์นะครับ ให้กับ รถคันนี้นะครับใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวเดินเครื่องไว้ 10 นาทีนะครับห้ามไปบิดไปเร่งเครื่องเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้น มันจะเสียหายนะครับแล้วเดี๋ยวรอบนี้จะใส่ PTT Lubricant นะครับเป็น ของปตท. นะ Challenger Synthetic เป็นตัวแรกนะครับเป็นขวดทองฝาทองนะ FAE 10W40 JASO MA2 นะครับ API SN นะครับ คันนี้จะใช้อยู่ 800 ml นะครับเดี๋ยวตัวใส่รถ 800 ml นะ เหลวเลย
น้ำปิด
นี่ใส่น้ำยาล้าง กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะ
ดูรอบข้างระหว่าง คนที่ถือไม่เป็นไรแต่คนที่นั่งดูสองคนรู้สึกว่าจะเมาแบบหัวปิ้นหัวตำนะครับ
อืม